ขอเจริญพรวันนี้ลูกศิษย์สองคนก็มาเยี่ยมที่กุฏิ ลูกศิษย์ถามว่าช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนเห็นคนทำบุญด้วยเงินยี่สิบบาท กับทำบุญด้วยเงินพันบาทเขาก็ตั้งคำถามว่าระหว่างทำบุญยี่สิบกับทำบุญด้วยเงินหนึ่งพันอย่างไหนที่ทำบุญแล้วได้บุญมากกว่ากัน ท่านทั้งหลายนี่ก็เด็กๆสอนมาตั้งแต่ยังเล็กๆก็ลูกศิษย์ก็โตๆกันหมดแล้ว ไหนลองหยิบแบงค์พันกับแบงค์ยี่สิบมาดูซิ เอ๊ะเราคิดว่าระหว่างแบงค์พันกับแบงค์ยี่สิบเนี่ยไหนลองถ้าหากว่าเราพัด เราพัดที่ตัวเราเนี่ยแบงค์ไหนจะให้ความเย็นกับเรามากกว่ากันไหนลองพัดสิงองอแบงค์ งองอแบงค์แล้วก็ลองพัดดู ดูเหมือนจะให้ความเย็นเท่ากันนะ ครับเพราะว่า แบงค์พันกับแบงค์ยี่สิบเนี่ยให้ความเย็นเท่ากัน ก็อุปมาเหมือนกับว่าทำบุญด้วยเงินหนึ่งพันกับทำบุญด้วยเงินยี่สิบบาทแต่ถามว่าใครฉลาดในการทำบุญเหมือนกับใครฉลาดในการพัดมากกว่ากันหรือว่าใครมีแรงที่มือในการที่จะออกแรงพัดมากกว่ากัน นะส่วนหนึ่งอ่าไหนลองไม่ต้องงอแบงค์สิลองแบบว่าพัดแบบ พัดแบบคนไม่ฉลาด เห็นไหมแล้วลองแบงค์ยี่สิบลองหูหูแบงค์สิงองอแบงค์นิดนึง แบงค์ยี่สิบอาจจะเย็นกว่าแบงค์พันด้วยซ้ำคนทำบุญด้วยเงินยี่สิบบาทแต่อธิษฐานใจมันขึ้นอยู่กับการอธิษฐานใจ ว่าเราอธิษฐานใจอธิษฐานใจนี่ไม่ใช่การอ้อนวอนขอให้เทพยดาองค์โน้นองค์นี้มาช่วยเจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่ใช่นะ แต่อธิษฐานใจเนี่ยหมายถึงการตั้งใจว่าเราจะจะทำอะไรเหมือนกับพระเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์ตั้งใจจะทำอะไรแล้วนั่นคืออธิษฐานใจว่าจะทำแล้วก็ลงมือทำเหมือนกันเลยก็คืออธิษฐานใจคือตั้งใจว่าเราจะทำนะ แล้วก็ทำสิ่งนั้น เหมือนกับเอาเงินเนี่ยมาเป็นเงินเป็นเงินขวัญถุงคำว่าขวัญถุงก็คือเป็นกำลังใจว่าเออเราจะ เอาเงินนี้มาเป็นแรงแรงสร้างสร้างแรงบันดาลใจว่าเราได้มาด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้ฉ้อโกงใคร แล้วก็เอามาสร้างแรงบันดาลใจว่าเราจะเอาเงินเนี่ยไปต่อยอดบุญของเรา ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกนอกจากความเพียรของเรา นะไหนลองพัดดูสิเนี่ยแบงค์พันกับแบงค์ยี่สิบ ขึ้นอยู่กับใครมีแรงพัดมากกว่ากันคือแรงอธิษฐานแล้วก็ เรียกว่าการตั้งใจในการทำสิ่งนั้นๆสำคัญมากทีเดียวนะ ท่านทั้งหลายถ้าหากว่ายี่สิบกับหนึ่งพัน และเรามีเทคนิคในการพัด ก็ได้ความเย็นเท่ากันบุญที่ทำทุกอย่างเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิพระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาเป็นกรรมไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวเราเองว่าเรามีเจตนาอย่างไรในการทำบุญครั้งนั้นขอเจริญพรกับธรรมะสู่ความฉลาดเพื่อความพ้นทุกข์ของเราร่วมกัน สาธุ